หลายคนก็คงจะถามหาเพจนิรมิตเทวาจุติเป็นยังไงบ้าง อ่ะผมก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะครับผมเกี่ยวกับนิรมิตเทวาจุติเนาะ ช่วงนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ ที่ปอทเนี่ยเพจเขาก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวแล้วนะตั้งแต่ปอทเนี่ยนะครับเพจเขาไม่เคลื่อนไหวในตอนนั้นแล้วก็มา คำสั่งศาล นะครับเขาก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหว นะครับที่เกี่ยวกับทางคดีนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยพูดเจ้าเจ้าเจ้าเลยนะครับ แต่ว่านะครับถามว่าเขาลงอะไรทีเนี้ยช่วงนี้นะครับ ก็ลงความน่ารักของเด็กนะครับผมลงความน่ารักของเด็กเชื่อมจิตนั่นแหละ นะครับแต่ส่วนใครดูแล้วจะน่ารักไม่น่ารักอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะเอาว่ากันไม่ได้ตรงนั้นนะครับผม ไม่ว่าทาง เพจนิรมิตนี่จะโพสต์อะไรเกี่ยวกับเด็กเชื่อมจิตนะเขาก็จะบอกว่าสาธุสาธุสาธุเป็นหลักแล้วก็ให้กำลังใจกันไปก็ว่ากันไปนะ นี่ เอา3วันล่าสุดแล้วกันก็มีการโพสต์เกี่ยวกับการกราบเด็ก หนึ่งและการกราบเด็กแล้วก็มาชกมวยนะครับซ้อมชกมวยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาแชร์นะเคลื่อนไหวแชร์โพสต์ของทนายธรรมราช ที่ทนายธรรมราชโพสต์เกี่ยวกับอะไรก็ เกี่ยวกับข่าวด่วนคุกผลสอบออกแล้วท่านประธานใช้วุฒิปลอมนี่ครับผม ก็คือแชร์นี้แต่แชร์มาคนกดไลค์ให้ตั้ง200เลยนะ แล้วคนก็ไปคอมเมนต์แบบกรรมทำงานแล้วแล้วก็ไปด่าไปอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็กดหัวเราะ กดขำ นะครับ นี่ก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์ในช่อง นะฮะนี่เขาก็แบบโอ้ ก็ คอมเมนต์ด่ากันยำกันนั่นแหละนะครับผมก็ไม่อยากเอาลงมาลงเท่าไหร่หรอกนะครับ แล้วก็มาเด็กเชื่อมจิตเขาไปเล่นงู นะครับไปเล่นงูคล้ายๆงูเหลือมมาตัวสีเหลืองๆนะครับไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยกับงูน้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็จบแค่นี้ครับทุกท่านแต่ทีนี้นะครับทุกท่าน ผมก็เลย อ่ะไหนๆก็ได้มาเปิดดูเกี่ยวกับเพจนิรมิตแล้วนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับผมมาเช็คว่ามัน ตอนนี้เพจนิรมิตเทวาจุติเนี่ยมันมีกี่เพจ ที่ค้นเจอณปัจจุบันนี้นะครับ ไปเปิดเจอผมก็เลยเลื่อนดูก็เลยอ่ะแคปมาให้ทุกท่านได้ดูสักหน่อยนะครับผม ที่เกี่ยวกับ เด็กไนท์นี่นะครับผมว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับทุกท่าน ต้องบอกว่าเยอะมากนะเดี๋ยวค่อยๆนับไปแล้วกันทุกท่านดูภาพที่ผมขึ้นให้นะครับอันแรกนี่เป็นเพจหลักของเขา เป็นเพจหลัก ผู้ติดตามอยู่ที่ 81,000 คน เห็นไหมครับนิรมิตเทวาจุติ ผมก็จะเบลอหน้าเด็กไว้นะเพราะว่าก็ทำตามคำสั่งศาลศาลท่านขอสงวนหน้าเด็กไว้นะครับผม นะครับ ก็อันถัดมานะครับผม นิรมิตเทวาจุติเหมือนกันก็เป็นรูปหน้าเด็ก คนติดตาม6คน นะครับ เหมือนกับว่าเป็นแฟนคลับของเด็กเชื่อมจิตนี่แหละมั้งของเด็กนี่แหละนะครับ ที่ ทำขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ผมก็วิเคราะห์นะเพราะว่า ไม่มั่นใจ ถัดมาครับผมก็เป็นนิรมิตเทวาจุติอีกเหมือนกันนะครับเป็นรูปหน้าเด็ก นะครับ ผู้ติดตาม 1,300 นะครับผู้ติดตาม 1,300 แล้วก็ใส่ข้อความนะครับผม เป็นการเผยแผ่ธรรมะจากองค์พุทธะ ทำให้ คนเห็นแสงสว่าง สู่การตื่นรู้สาคูสาคูสันเอา คือวางสัน <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมว่าอย่างนั้นนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็ อาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติเชื่อมจิตนะครับ พุทธสถานเปิดตลอดเวลาผู้ติดตาม383คน นะครับ5 ล้าน การกดถูกใจผู้ติดตาม2 ล้าน 2 คน อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับติดแฮชแท็กติดอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมขึ้นมาเพื่อโปรโมท ให้คนคิดว่าอุ้ยคนติดตามเยอะคนกดไลค์เยอะอะไรประมาณนี้ นะแต่ผู้ติดตามจริงก็คือ3383นะครับ นะแล้วก็ ดูภาพถัดมานะครับผม ภาพถัดมา นิรมิตเทวาจุตินะครับผม นะครับ2นะครับ นี่องค์กรไม่แสวงหาผลประโยชน์เนี่ยประโยคนี้แหละที่เขาใช้ประจำนะถ้าขึ้นว่าอย่างนี้นะครับผมก็มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบเป็นเพจที่เขาดูแลอยู่อะไรเงี้ย ทางกลุ่มทางแก๊งเขาดูแลอยู่ ถัดลงมาด้านล่างก็ น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติ ผู้ติดตาม 3,000 คน นะครับองค์กรศาสนานะครับอันนี้ เขาเขียนไว้อันนี้เขาก็น่าจะดูแลเองหรือเปล่าพวกทีมงานเขาอะนะพวกกลุ่มเขาแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ย ถัดลงมาครับผมก็นิรมิตเทวาจุติแล้วก็ขีดไนท์นะครับผม สุขภาพความสวยความงาม นะครับผู้ติดตาม43คน อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นะถัดลงมาอีกนะครับผมก็ น้องไนท์ นิรมิตเทวาจุติ V2 2004 องค์กรศาสนา อันนี้ก็น่าจะเป็นทางกลุ่มทางแก๊งเขานะครับ ถัดมาอีกนะครับผมนิรมิตเทวาจุติสำรอง ผู้ติดตาม8คน แล้วก็มาด้านล่างอีกนิรมิตเทวาจุติ น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติ V3 ผู้ติดตาม 1,400 องค์กรศาสนาอันนี้ก็น่าจะอยู่ในเครือของเขาหรือเปล่า นะครับถัดลงมาอีกนะครับผมยังไม่หมดนะ กลุ่มธรรมะ อาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติภาคใต้อันนี้นะครับผมประวัติศาสตร์และปรัชญาว่าอย่างนั้น โอ้ยผมนี่ยอมเลยนะทุกท่านนะ ผู้ติดตาม698คน ถัดลงมาด้านล่างอันนี้ผู้ติดตาม14คนนะ บอกว่าหัวข้ออาจารย์น้องไนท์นิมิตเทวาจุติพระราชวังผู้ติดตาม14คน ทุกท่านคิดเอานะโอ้โหแบบสุดจริงๆนะ ทั้งชื่อทั้ง ไอ้แคปชั่นต่างๆเนี่ยนะนี่นิมิตเทวาจุติ4นะครับผมองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยนะครับ ผู้ติดตาม 1,000 คน อันนี้ก็อาจจะอยู่ในเครือของเขาที่เขาดูแลอยู่หรือเปล่า ถัดลงมานะครับผมอาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติอีก ศาสนจักรของพระเยซู โอ้โห อันนี้11คนติดตามนั่นอันนี้น่าจะเป็นพวก แอบแฝงหรือเปล่า แล้วก็ ศรัทธาอาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติ นักบำบัด39คนติดตาม แล้วก็ ลุงเลิงผู้ศรัทธานิรมิตเทวาจุติบุคคลสาธารณะศรัทธาอาจารย์น้องไนท์ แล้วก็ เฮี้ยนโว้ย <laughs> อะไรประมาณนี้ มีแบบนี้ด้วยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นพวกที่แบบไม่ชอบหรือเปล่าก็เลยแบบแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าไม่ชอบแก๊งเชื่อมจิตไม่ชอบ กลุ่มนี้อะไรกลุ่ม น้องไนท์กลุ่มนิรมิตเทวาจุติอะไรทำนองนี้นะครับก็เลยแบบมาตั้งกลุ่ม แฝงขึ้นมานะครับผมอะไรเงี้ยเอาไว้แบบ โจมตีหรือเปล่าอันนี้ผมวิเคราะห์นะ ถัดลงมานะครับผมนิรมิตเทวาจุติภาพถัดมาเลยนะครับผม3องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร 2,800 คนติดตามก็น่าจะอยู่ในเครือของเขาหรือเปล่านะครับดูจากยอดคนติดตามด้วยนะ อาจารย์หนวดหมวกแดงนะครับผมเศรษฐีเจ้านิรมิตเทวาจุตินะครับคนติดตาม6คน อันนี้ไม่รู้ที่มา อาจารย์ต้องไม่นิรมิตเทวาจุติ ก็1คนติดตาม น่าจะเปิดใหม่หนังสือ นิรมิตเทวาจุตินะครับผมไม่แสวงหาผลกำไรนี่ก็คนติดตาม66คน อันนี้ก็เปิดใหม่หรือเปล่าในเครือของเขาไหม นะครับ นี่ เท่าไหร่แล้วนี่นะครับ4 8 12 12แล้วก็16 16 18 16 17 18 19 20โอ้20เพจนะครับทุกท่านนะ ไอ้เท่าที่หาเจอเนี่ยนะ20เพจนะครับ5 4 20มัน5รูปเนาะ5ภาพ1 2 3 4 5 5ภาพภาพละ4เพจ5 4 20โอ้โหทุกท่านไม่น่าเชื่อ20เพจ โอ้ยหัวจะปวดนะครับ อ่ะทุกท่าน ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นกันประมาณนี้ทุกท่านก็ช่วยกันพิจารณานะว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะใน20เพจนี้จะเป็นของเขาที่ดูแลกันเองเนี่ยนะครับผมในเครือข่ายของเขาหรือในแก๊งของเขาเนี่ย จะกี่เพจจาก20ที่ผมนำเสนอไปเนี่ย ทุกท่านก็ลองนับดูไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ